คือ ที่ อาตมาเป็นเนี่ย จะรู้ชัดต้องเอาเรื่องพระใหม่ เพราะอะไรเพราะว่า พระใหม่เนี่ย อาตมาเมื่อบวชแล้วจะต้องพบพูดกันเป็นประจำ แล้วก็ปัญหาเรื่องโรคอาตมาเนี่ยเกี่ยวกับการพูด มากที่สุด นี่พูดอื่นนี่ยังพูดที่บันทึกเทปอะไรเนี่ย บางทีปีหนึ่งจึงพูดทีครึ่งปีจึงพูดที แต่กับพระใหม่นี่แน่นอน และอาตมาถือเป็นหน้าที่ ก็พระใหม่นี่ก็บวช รุ่นละเดือนหนึ่งบ้าง แล้วก็รุ่นละสามเดือนก็ในพรรษา แต่รุ่นนอกพรรษาก็คือหนึ่งเดือน ทีนี้ รุ่นเดือนหนึ่งเนี่ยก็จะพบคุยกับพระใหม่พูดธรรมะให้ท่านฟังเนี่ย รุ่นหนึ่งก็ ในเราห้าถึงเจ็ดครั้ง ถ้าเป็นรุ่นในพรรษาสามเดือนก็อาจจะยี่สิบกว่าครั้ง มันก็เป็นการพูดประจำ เนี่ยอาตมาก็มีปัญหาอย่างเดิมคือว่า ระยะหลายปีมาแล้วมันก็ไอมากโดยเฉพาะรุ่นพรรษานี่อยู่ในฤดูฝน แต่ว่าไม่ค่อยเห็นเพราะว่าตอนพูดอาตมาจะไม่ไอ ทีนี้ไอยังไงก็ตาม ตลอดฤดูฝนแล้วไอรุนแรงแต่เวลาพูดเนี่ยไม่มีไอ พอตั้งตัวได้พูดก็ ไม่มีไอจบแล้วจึงไอ ก็เป็นอย่างนี้มา เหมือนกับพูดทั่วไปแต่ว่าอันนี้มันประจำ ก็เป็นอย่างเงี้ยก็พูดกับพระใหม่ จะแย่ขนาดไหนจะไอขนาดไหนจะ เพลียหน้ามืดจะเป็นลมพอพูดตั้งตัวได้เดี๋ยวก็ไปได้ทีนึงก็ ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงคุยกับพระใหม่นี่ไม่ใช่น้อยนะเลยครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ลองคิดดูรุ่นหนึ่งเดือนหนึ่งนี่ก็ห้าถึงเจ็ดครั้ง ในพรรษานี่ก็ยี่สิบกว่าครั้งเนี่ยประจำเลย ก็มาได้อย่างเงี้ยจนกระทั่งมาเมื่อสามปีที่แล้ว เริ่มที่ว่ามันทรุดมากลง เวลาพูดกับพระใหม่เนี่ย ตอนเมื่อสามปีที่แล้วเริ่มที่ว่าแม้แต่กำลังพูดก็ไอแล้ว ตอนนี้เอาไม่อยู่ ต่อมาพอพูดมันเหนื่อย แต่ก่อนมันหายตอนนี้มันไม่หาย พูดไปพูดไปจะหน้ามืด บางครั้งต้องบอกพระใหม่ขอหยุดไม่ไหวแล้ว ซึ่งไม่เคยเป็นแต่ก่อน แต่ก่อนนี้พูดตั้งตัวได้เลยทีนี้สองชั่วโมงก็ไปมีแต่แรงขึ้น ทีนี้มันไม่ไหวต้องหยุดกลางคันเลย ไปได้หน่อยก็หยุด นี่แหละเป็นเหตุให้อาตมาต้อง พรรษาเมื่อสามพรรษาที่แล้วนี่แหละ ก็เริ่มมาเมื่อบวชพระใหม่แล้วรุ่นพรรษาเนี่ย บวชเสร็จปั๊บเนี่ยออกมาพักที่นี่ เดือนหนึ่ง ตั้งตัว เตรียมกำลังแล้วก็กลับไปจำพรรษาหลัง แล้วก็จึงพูดกับพระใหม่ แต่ก็แย่ลงแย่ลง แล้วต่อมาก็ทรุดลงทุกที รุ่นนอกพรรษาอะไรแต่อะไรก็แย่ลงการพูดก็แย่ พูดไม่ค่อยได้ไหว จำนวนครั้งก็อาจจะต้องรอกำลังให้คืนมา แต่ละรุ่นก็ได้ไม่เท่ากัน ทีนี้มาพรรษาก่อนเนี่ย กับพระใหม่รุ่นพรรษานี่ แทบไม่ได้พูดแล้ว มาจำพรรษานี่แหละ ก็คือต้องตัดใจกับพระใหม่ แล้วก็พรรษานี้ก็มาจำพรรษาที่นี่ก็เหมือนกัน เป็นอันว่า บวชทิ้งแหละ <laughs> แล้วต่อมาก็ให้อุปัชฌาย์อื่นมาบวช สองสามรุ่นตอนนี้ไม่ได้บวชแล้ว แล้วให้ท่านมาพบที่ภูเขากะว่าอย่างคราวที่แล้วเนี่ย กะว่าจะได้พูดที่ภูเขานี่ สักหลายๆครั้ง ในที่สุดก็ได้แค่ไม่กี่ครั้งสองสามครั้ง รุ่นสุดท้ายนี่พบครั้งเดียวเรื่องพอ ครั้งเดียวก็แทบแย่แล้ว แรงเรื่องที่จะพูดไม่ค่อยมีแล้วมันไม่ขึ้นเหมือนแต่ก่อน เนี่ย เรื่องพูดนี่ชัด และที่อาตมาไปครั้งล่าสุด ก็กะว่าถ้าเรามีกำลังพอก็บอกพระไว้ถ้าหากว่าไหว ถ้าจะให้อยู่วัดเนี่ยจะต้องทำกิจหน้าที่ได้บ้างอย่างน้อยลงทำวัดประจำเพราะลงทำวัดเนี่ยอาตมาจะถือโอกาสคุยกับพระ ไปครั้งที่แล้วนี่เป็นลงปาฏิโมกข์ คุยกับพระเสร็จแล้วกลับมาสุด ยี่สิบวัน <laughs> เลยไปไม่รอดเขียนบอกพระไปแล้วไม่ไปแล้วไปก็ลงปาฏิโมกข์อย่างเดียวไปอันว่ารายการที่ จะพูดจะอะไรไปบวชพระใหม่ไป พิธีมาฆวิสาขะตอนนี้ขอตัดก่อน เรื่องก็เป็นอย่างนี้คือหมายความว่าการพูดเนี่ยกระทบมากนะอย่างวันโยมมานะอาตมาพูดตอนเหนื่อย แล้วต่อมาดีขึ้นแต่พอโยมกลับไปแล้วตอนบ่ายอาตมาทรุดหนักแย่ไปเลย แต่ไม่อยากบอกให้โยมรู้ คือการพูดตอนนี้กระทบกระเทือนที่สุดเลยต่อปอด มันช้ำตามมา พอกลับจากวัดญาณเวศวันรุ่งขึ้นเจ็บซี่โครงซ้าย ต่อมาก็ข้างขวาค่อยๆระบมระบมมากขึ้น เราก็นึกว่าเออระบมวันสองวันมันจะหายใช่จะฟื้นตัว ตรงข้ามเลยหลายวันยิ่งระบมมากขึ้นคล้ายๆว่ามันยังระบมไม่ทั่ว มันจะต้องแผ่ไปก่อน เดี๋ยวนี้ก็ยังเจ็บซี่โครงนั่นเลยมันยกแขนขึ้นเจ็บซี่โครงซ้ายนี่ แล้วก็เนี่ยระบมบางทีนอนๆก็เจ็บระบมขึ้นมาแต่อาตมาไม่ได้ถือสำคัญเรื่องเจ็บระบมเลย เป็นแต่ให้รู้ว่ามันเป็นอาการที่ ฟ้องเราว่ามันมีอะไรไม่ดี ที่การหายใจเป็นครั้งคราวที่หายใจไม่อิ่มบ้าง อึดอัดอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นอาการที่มาประกอบ แต่ที่ชัดก็คือว่า เรื่องพูดตอนนี้เลยต้องระวังมาก เอาละนี่หนึ่งจุด อันนี้คือตัวสำคัญ ทีนี้ ต่อไป อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไงอาตมาก็ไม่ได้ถือสำคัญมาก ตราบใดที่ยังทำงานหนังสือได้อยู่ เอาละเรื่องสอนพระใหม่นี่ถือเป็นสำคัญแต่ตอนนี้ก็จำเป็นก็ต้องหยุด ทีนี้ก็มาเรื่องงานหลัก งานหลักยังมาคราวนี้ต่อมาก็ ชำระสะสางงานหนังสือเล่มเล็กเล่มน้อยอะไรอะไร ให้เสร็จ แล้วก็มีงานอันหนึ่งที่อยากจะให้มันเสร็จก็คือหนังสือพุทธธรรม ที่หมอที่เชียงใหม่ ชื่อคุณหมอนรงค์แกอุตส่าห์พยายามเพียรพยายามพิมพ์ลงคอมพิวเตอร์ เพราะที่ผ่านมานี่ไอ้เล่มใหญ่เนี่ยเราจะพิมพ์เราต้องใช้วิธีถ่ายของเก่า เพราะมันไม่มีข้อมูล ก็ถ่ายเอาแล้วก็พิมพ์ไปมันก็ไม่ชัด ชัดเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ดีเท่าที่ควร นี่ก็เลยหมอคนเนี้ย ก็มา เอาพิมพ์ใส่คอมพิวเตอร์ที่จริงเขาเริ่มกันมานานแล้วพิมพ์ใส่คอมพิวเตอร์เนี่ยเกือบยี่สิบปีเลยนะเนี่ย แต่ว่ามันมาติดขัดอะไรแต่อะไรมันผิดเยอะแยะยังตรวจกันไม่ไหว อันนี้หมอนี่แกก็เอาไอ้ที่เขาพิมพ์ไว้เดิมแหละแกก็ไปพิมพ์ไปจัดไปเติมไปตรวจไปอะไรแต่อะไร เพียรพยายามมากแกไปอุตส่าห์ไปจ้างคนมาช่วยแก แล้วทีนี้แกเสร็จแกก็ เอามาถวาย นี่ก็เท่ากับหมอนี่ลงทุนทำความเพียรมามาก แล้วญาติโยมก็จะอ่านหนังสือนี้ถ้าได้หนังสือเรียบร้อยเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ก็สบาย อาตมาก็เลยว่าเออเราก็ควรจะทำนี้ให้เสร็จตอนนี้ก็เลยมุ่งมาเนี่ยก็ชำระสะสางหนังสือเล็กน้อยที่ค้างเสร็จก็ ทำอันนี้ให้เสร็จ ถ้าร่างกายจะเป็นไงก็ตามถ้ายังทำอันนี้ได้ไม่ได้ถือสำคัญ นี่ก็ ทำไปได้สัก ในราวสักร้อยหน้าตอนนี้พุทธธรรมเนี่ยทั้งหมดมันพันแปดสิบหน้า ถ้าทำวันนี้เสร็จพุทธธรรมเสร็จเนี่ย ก็พิมพ์ได้คราวนี้ไม่ต้องใช้ถ่ายหนังสือเก่า พอใช้อันนี้ได้โล่งสบายหมดภาระใหญ่ คราวนี้ถ้าจะรักษาอาตมาก็จึงจะเอาจริง <laughs> เลยก่อน
แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จแล้วเนี่ยพันหน้า
ก็ คือ
แล้วใช้เวลานานเท่าไหร่
พันหน้านี่ก็ถ้ามี เวลาจริงๆนะตอนนี้ยังมีหนังสือแทรกอีกเล่มหนึ่ง พอทำไปได้ สักร้อยหน้าตอนนี้หยุดพักหน่อยนะครับ กะอันนี้อันนี้ก็จวนจะเสร็จแล้วเนี่ยงานที่แทรกเข้ามา พอนี้เสร็จก็ทำต่อไป ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าร้อยหน้าที่แล้วนี่ใช้เวลาเท่าไหร่ก็คงจะ ร้อยหน้าไม่เกินเดือนนะเออรอ
ก็ประมาณหนึ่งปี
ก็ว่าน่ะก็เก้าเดือน อย่างอื่นไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม
อย่างอื่นก็
โรคแทรกซ้อนโรคแทรกซ้อน
อย่างอื่นอาตมาก็ลืมลืมเวลามันเป็นขึ้นมาก็นึกออกคือปกตินี่ก็ยุ่งอยู่กับหนังสือนี่เท่านั้นเพราะฉะนั้นแม้แต่เรื่องพูดเรื่องอะไรเนี่ย เมื่อตกลงว่าเออเราก็ทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ไม่ได้ไปยุ่งก็ไปอ่านว่าเออร่างกายเป็นไงก็ทำอันนี้ไปได้ก็ทำไปเถอะ แม้แต่รักษา ก็ไม่ถือเป็นสำคัญสำหรับตัวเองนะก็หมายความว่าเอาอันนี้ให้เสร็จก่อน แล้วก็ค่อยเอาจริงเอาจังแต่ทีนี้ในเมื่อมีผู้มาช่วย เอาใจใส่อย่างนี้ก็โมทนามากเราก็เข้าใจกัน แล้วก็รักษาแบบสบายๆไม่รีบไม่ร้อน ดีไหมเลยร้อน
ดีครับดี
ดี
ผมว่าดี
นี่แหละเห็นภาพชัดใช่ไหมเลยว่าจะได้เข้าใจเรื่องสถานการณ์เป็นยังไง และจุดหลักอาตมาตอนนี้ก็คือ ตรวจพุทธธรรม <laughs> ว่าทำยังไงให้มันเสร็จ
นึกว่าแค่ลำพังที่นั่งฟังพ่อคุยอยู่กำลังสนทนาอยู่นี่หลวงพ่อก็แบบว่า เปรี้ยเปรี้ยแย่แล้วใช่ไหมคะรู้สึกว่าหลวงพ่อฝืนตัวเองแย่แล้ว
ดูออกเลยนะ ก็ ค่อยๆพูดเพราะว่าถ้าพูดแรงแล้วเดี๋ยวสุดนะ มันผลตามมาเนี่ยมันร้ายมาก เพราะนั้นก็เราก็ระวังก่อนพูดให้ใช้กำลังน้อยๆ